หมอตาจาก PremierFertilitycenter นะคะ มีคุณผู้หญิงนะคะถามกันมาค่อนข้างเยอะค่ะว่าคุณหมอคะทำยังไงถึงจะได้ไข่ฟองโตนะคะ ในช่วงที่กระตุ้นไข่ทำเด็กหลอดแก้ว ไข่ฟองโตในที่นี้ของหมอนะคะ หมายถึงโตตามเกณฑ์นะคะ ในช่วงที่เริ่มต้นทำเด็กหลอดแก้วนะคะ เราจะมีการวัดไข่ตั้งต้นค่ะ ซึ่งไข่ตั้งต้นที่ดีนะคะ ควรจะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ อยู่ที่ประมาณ 4-6 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งการโตของไข่ในช่วงแรกเนี่ยก่อนที่จะถึง 10 มิลลิเมตรนะคะ ไข่จะมีอัตราการโตประมาณ 1 มิลลิเมตรต่อวันค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ไข่โตประมาณ 10 มิลลิเมตรขึ้นไปแล้วนะคะ อาจจะมีอัตราการโตประมาณ 1.5 ถึง 2 มิลลิเมตรต่อวัน เฉลี่ยก็ประมาณอยู่ที่ 1.7 มิลลิเมตรต่อวันค่ะ แต่อาจจะมีฟองไข่บางใบนะคะ ที่โตได้ถึง 3 มิลลิเมตรต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทำยังไงถึงจะได้ไข่นะคะที่โตตามเกณฑ์นะคะ อันดับแรกนะคะ คุณผู้หญิงที่เข้ารับการรักษาหรือว่าฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ ควรจะฉีดยานะคะ ให้ครบตามจำนวนที่แพทย์สั่งนะคะ แล้วก็ฉีดยาให้ตรงเวลานะคะ เพื่อให้ระดับของยาที่ฉีดไปเนี่ยส่งผลต่อระดับของฮอร์โมนในรังไข่ที่คงที่นะคะ และไข่ก็จะโตตามเกณฑ์แล้วก็โตสม่ำเสมอใกล้เคียงกันค่ะ ข้อที่2นะคะ ในช่วงที่กระตุ้นไข่นะคะ ควรรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนค่ะ ได้แก่ไข่ปลาเต้าหู้นะคะ อาหารเนื้อสัตว์ที่ติดมันค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ควรรับประทานอาหารที่มีกากใยค่อนข้างสูงนะคะ อย่างเช่นผักและผลไม้ ซึ่งจะช่วยลดอาการท้องอืดในช่วงที่กระตุ้นนะคะ ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ได้แก่ของหมักของดองนะคะ อาหารเผ็ดจัด อาหารรสจัดจนเกินไป หรือว่าอาหารที่ไม่สุกหรือไม่สะอาดนะคะ ส่วนการออกกำลังกายในช่วงที่กระตุ้นไข่นะคะ หมอแนะนำว่าเพื่อให้ไข่โตตามเกณฑ์นะคะ เราควรที่จะงดการออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปค่ะในช่วงที่กระตุ้นนะคะ เพราะอาจจะทำให้มีอาการปวดท้องนะคะ และอาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของรังไข่บิดขั้วในช่วงที่กระตุ้นไข่ได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ มีการศึกษาพบว่าถ้านอนน้อยกว่า 7-8 ชั่วโมงต่อวัน อาจจะทำให้ฟองไข่ไม่โตตามเกณฑ์ได้ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ส่งผลต่อความเครียดในช่วงที่กระตุ้นไข่ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นคำแนะนำง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ในช่วงของการกระตุ้นไข่ เพื่อที่จะให้ได้ไข่ฟองโตตามเกณฑ์ค่ะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ